นางวราภรณ์ เจริญศิริโชติ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนางสาวชวนชม จันทวงศ์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐม นายบุญเชิด กิตติธรางกูล ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม นางทัศนีชัยขุนแสง พัฒนาการจังหวัดนครปฐม และนางกัญจนา สร้อยอินทรากุล ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม ร่วมกันรับมอบผักสดนะคะ จากพระครูอมรบุญญารักษ์ เจ้าคณะอำเภอกำแพงแสนค่ะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบ่อน้ำจืดนะคะ เพื่อนำไปจัดชุดถุงอาหารสดนะคะ ประกอบด้วยผักเนื้อสัตว์ไข่นะคะ หนึ่งแผงนะคะ แล้วก็นำไปชอบนำไปมอบให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ และรวมถึงกลุ่มผู้แยกตัวที่บ้านนะคะ หรือว่า Home Isolation ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ โดยมีว่าที่ร้อยโทอรรถชน ทรัพย์ทวีค่ะ ท่านเป็นนายอำเภอกำแพงแสน ก็ได้ร่วมรับมอบณวัดบ่อน้ำจืดอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับท่านเจ้าคณะอำเภอกำแพงแสนด้วยนะคะ ที่ได้ไปมอบอาหารสดนะคะ แล้วก็ได้นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็เป็นน้ำใจดีๆนะคะ ที่ของคนไทยที่ไม่ทิ้งกันนะคะ แล้วก็คอยช่วยเหลือดูแลกันในยามยากเช่นนี้ค่ะ เพื่อให้เราได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้นะคะ ไปด้วยกันค่ะ